เดี๋ยววันนี้เรามา สวรรค์ชั้นที่6กันฝั่งนี้เป็นสวรรค์นะเมื่อวานเราอยู่ในนรกวันนี้อยู่สวรรค์ชั้นที่6อยู่กับพระอินทร์นะ แต่พระมาลัยก็ยังอยู่นะยังเหาะอยู่นะพระมาลัย พระอินทร์มีเมีย3คนอยู่สวรรค์ชั้นที่6มีเจดีย์จุฬามณี เจดีย์จุฬามณี พระมาลัย ในสวรรค์ชั้นที่6ก็จะมีเจดีย์จุฬามณีสระอโนดาตแล้วก็ต้นปริชาติ มีพระอินทร์แล้วก็มีเมีย3คนสุชาดาสุธมาสุจิตตาถ้าจำไม่ผิด เมียอีกคนนึงจะอยู่ในสระอโนดาตเป็นนกกระยางเพราะทำบุญมาน้อยกว่ามัวแต่แต่งสวยแต่งงาม เลย <laughs> เกิดมาทันพระอินทร์แต่เกิดเป็นได้แค่นกกระยางในสระอโนดาต <laughs> เป็นคนรอบตัวนะเด็กๆแล้วเจดีย์ อีกเจดีย์หนึ่งเจดีย์ที่สำคัญบนสวรรค์จะมีเจดีย์จุฬามณีแล้วก็เจดีย์อะไรเจดีย์หนึ่งอยู่สวรรค์ชั้นที่3เป็นชั้นของแม่พุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าลงไป เทศนาแล้วก็ตรัสรู้เป็นเทพขึ้นมาอยู่สวรรค์ชั้นที่3ก็มีเจดีย์อีกเจดีย์หนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ แต่เจดีย์สองเจดีย์นี้ไม่รู้ว่าอันไหนไว้ ทำอะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว ว่าเจดีย์ไหนเอาไว้ใส่กระดูกเจดีย์ไหนไว้ใส่เครื่อง นุ่งห่มของพุทธเจ้านะสองเจดีย์นี้ก็มีความสำคัญ อยู่สองอย่างใส่อัฐิ อันนึงแล้วก็ใส่เครื่องอาภรณ์อันนึงแต่ผมจำไม่ได้อันไหนใส่ <laughs> ก็ลองไปหาหนังสืออ่านดูนะครับ <laughs> เป็นคนรอบตัวนะ แต่เขาบอกว่าสวรรค์ชั้นที่6เป็นของพญามารมาก่อนนะ พระอินทร์มอมเหล้าพญามารแล้วก็ถีบตกลงมา <laughs> ให้อยู่ ใต้เขาพระสุเมรุเป็นคนเปิดประตูนรกเป็นคนเปิดประตูนรกนะครับ แต่พญามารตกลงมาจากสวรรค์ชั้นที่6ลงมาอยู่ใต้เขาพระสุเมรุเลยจำอะไรไม่ได้แต่จำได้ว่าเคยมีสระอโนดาต เคยมีเจดีย์เคยมีต้นปาริชาติก็เลยสร้างมาเหมือนเดิมแต่จำชื่อไม่ได้เปลี่ยนชื่อใหม่หมดเลย <laughs> อันนี้ก็อีกตำนานหนึ่งนะ ที่ พญามารน่าสงสารมากโดนพระอินทร์หลอกกินเหล้าแล้วถีบตกมา พอพญามารมีลูกพระอินทร์ก็ยอมเป็น พอเป็นยักษ์เฒ่าไปขโมยลูกเขามาอีก <laughs> ไม่รู้เมียคนไหนที่เป็นลูกพญามารนะเราไปหาอ่านดูนะ <laughs> สามคนนี้ไม่รู้ว่าคนไหน โอเคครับสนุกสนุก เดี๋ยวผมอาบน้ำก่อนไปล้างจานล้างปิ่นโตมา <laughs> อาบน้ำเพิ่งตื่นครับเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ดูงานฝั่งนี้กันนะทั้งหมดไล่ให้เข้ม ถือว่าอยู่บนสวรรค์ชั้นที่6กับพระอินทร์นะวันนี้เข้าเฝ้า <laughs> อาบน้ำมาครับ บอกเด็กๆไม่หมดเด็กเรื่องพระอินทร์ <laughs> เดี๋ยวอารมณ์ค้างอาบน้ำอะไร <laughs> แล้วก็มีอีกอย่างนะพระอินทร์มีช้างเอราวัณนะ มีช้างเอราวัณมี32หรือ33เศียรนะผม จำไม่ได้ไปหาหนังสืออ่านดูนะ <laughs> แล้วก็เวลาพระอินทร์เสด็จก็จะมีเทพกี่องค์เทวดากี่องค์นางฟ้ากี่องค์นะ <laughs> ถึงขนาดนี้เราไปหาอ่านดูนะสนุกดีนะ งั้นทำงานแล้วครับ <laughs> เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ครับผมเดี๋ยวบอกเด็กๆไม่หมดอารมณ์ค้างเลยต้องมาอ่านต่อ เพี้ยนหน่อยครับครูโน้ต ไปแล้วครับ ถม ช่องพระอินทร์เสร็จหมดแล้วครับเข้มแล้วดูดีเลย แม่งเอ้ย ลงทีเดียวก็เข้มได้ละ พลาดได้ไงวะ เดี๋ยวมีช่องนี้ เดี๋ยวมาดูช่องถัดไปกันนะโอ้โห เข้มกับบาง <laughs> ไม่อยากจะเปิดไฟตอนถมเลย หลอกตาใช่ไง โอเคครับจบช่องพระอินทร์นะ สี่ด้านเข้มปิด โอเคครับเดี๋ยว หลวงพ่อมาตีละครั้งสวดมนต์แล้วสวดมนต์ก่อนนอน <laughs> วันนี้ว่าจะตื่นสัก 3-4 โมงตื่นเร็วหน่อยมาทำ ครับผม เจอครับ ทำงานแต่เช้าร่ำรวยร่ำรวยนะ ขอ จบการซ่อมคานช่องที่2ต่อจากช่องแรกด้านพระอินทร์ ในช่องที่2ซ่อมแล้ว เข้มปิด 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 เข้มปิดนะ ต่อไปมาดูช่องที่3กันการเก็บงานซ่อมงานช่องที่3เก็บไม่เข้มนะเดี๋ยวไล่เก็บให้หมดเลย ช่องที่3ที่4ที่4ก็เก็บไม่เข้มเดี๋ยวไล่เก็บให้หมด แต่ช่องแรกมี มีเนี่ย ด้านเนี้ยด้านหน้าเลยแบบ ยับยับหน่อยถ้าเกิดดูใกล้ๆมันไม่ดีเลยเดี๋ยว รื้อซ่อมใหม่เลย ครับฝั่งนู้นเดินไป นิดนึงมีกระจังสองตัวไหมที่ต้องไปซ่อมฝั่งพญายม เนี่ยเหลือเล็กๆยิบๆน้อยๆสู้ตายครับ มาลุยเกล็ดพญานาคกันนะ หลวงพี่วันนี้จะชวนหลวงพี่ แล สวดมนต์นะจะอยู่สวดมนต์ด้วยกันหรือเปล่า โอเคครับลุยงานดีกว่า ตอนนี้ผมถมแก้ ให้เข้มหมดแล้ว โอ้ดูไกลๆยังเห็นลายเลยครับ เดี๋ยวซูมให้ดู กล้องผมแม่งโคตรห่วย ถมให้เข้มหมดแล้วนะครับทุกคน โอ้ยเดี๋ยวคอยคุณอามาตรวจงานคอยเจ้าอาวาสตรวจงาน ครับผม เห็นเจ้าวาดยุ่งอยู่เดี๋ยวไปช่วยท่านทำงานดีกว่า ท่านเสร็จงานค่อยให้มาตรวจ ช่วยท่านก่อน เริ่มเพลียแล้วไม่ได้นอน ไปแล้วหน้าตาผม โอ้ไหนครับหลวงตา จัดงานด้วย คานด้านพระประธานช่องที่หนึ่ง คานด้านพระประธานช่องที่สอง ช่องที่สองอ่ะ อันนี้รูปแรกรูปที่สอง รูปที่สาม รูปที่สี่ คานพระประธานช่องที่สาม คานด้านพระประธานช่องที่สี่ คานด้านพระประธานช่องที่5ใครเห็นพระอินทร์เนี่ย เยอะจัดเด็กคานเยอะจัด ไปไล่ดูใน YouTube เอานะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูรวมๆกันไปก่อนแค่นี้ หลวงพ่อมาฉันข้าวแล้ว ถ้าเดินดูรวมๆ มาไล่ดูนะเด็กๆมีตัวอะไรบ้าง เยอะจัด ไล่คงนาน แต่ละช่องไม่เหมือนกันเลย งั้นคุณน้องขอกลับบ้านแล้วครับ ไปแล้ว